สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ที่ท่านรับฟังอยู่นี้ คือรายการแสงเทียนเสียงธรรม ดำเนินรายการโดยดิฉันเพ็ญศรีอินทรทัศน์ ออกอากาศอยู่ทางสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา 96.75 เมกะเฮิรตซ์ วัดวังตะกู อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ดิฉันได้รับหนังสือวิธีเจริญมหาสติปัฏฐาน แนวทางแห่งการปฏิบัติ โดยสยาดอภัททันตะวิโรจนะ จากท่านพระครูสังฆรักษ์พรหมลิขิต วัดวังตะกู ท่านมีความประสงค์จะให้ดิฉันอ่านลงแผ่นซีดี เพื่อนำมาเผยแผ่เป็นธรรมทาน ให้กับผู้ที่สนใจปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานทั่วไป ดิฉันก็ตอบรับด้วยความเต็มใจ ว่ายินดีอ่านให้ท่าน ดังนั้น วันนี้ขอนำเสนอท่านผู้ฟังด้วย วิธีเจริญมหาสติปัฏฐาน แนวทางแห่งการปฏิบัติ โดยสยาดอภัททันตวิโรจนะ ขอเชิญติดตามรับฟังค่ะ